ออกเดินทางได้แล้ว นี่ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปสู่วัดอัมพวันนั่นเอง ตอนนี้ 10 โมงกับอีก 10 นาที
17 นี่ดูเวลา
อ๋อ 7 นาที โอเค ไป แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว จากบ้านเรามาที่วัดอัมพวัน
ให้ดู
วัดนี้เณรน้อยเยอะ เด็กน้อยเพียบ เณรน้อยที่บวชที่วัดอัมพวันนี้ ไปแล้ว ใช้เวลาไม่นานเพราะอยู่ใกล้บ้าน วัดใกล้บ้านนั่นเอง ขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ร่วมกันเลี้ยงเพล
มีแม่น้อย
มีแม่น้อย
มีแม่ติ๊ก
แม่ติ๊ก
พี่รัต
พี่รัตดา
พี่รัตดา
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกๆ ท่านเลย
พี่สวิต
ขอพี่สวิตด้วย ขอบคุณทุกท่านเลยเด้อ พี่สวิต <coughs> แล้วก็พี่ๆ ทุกท่านทุกคนนั่นเอง นี่ เดี๋ยวไว้รอบหน้า เดี๋ยวเรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อ ถ้าวันไหนมีเป็นวันพระ เราก็จะชวนพี่ๆ แม่ๆ ไปร่วมทำบุญกัน เลี้ยงเพลเณรน้อย
เพราะบะหมี่เรายังมีอยู่
ใช่ เพราะเครื่องของเราบะหมี่เรายังมี แป้งเรายังมี ทุกอย่างสามารถจัดการได้นั่นเองเด้อ มาแล้ว แป๊บเดียวก็จะถึงแล้ว นี่
ให้ดูเวลา นี่ก็
ส่วนมากเราจะต้องเลี้ยวเข้าประตูด้านหน้า เพราะประตูอีกประตูหนึ่งเพื่อนจะไม่ค่อยเปิด นอกจากจะ
ถ้าเปิดเราก็เลี้ยว
มีงานเทศกาลต่างๆ ถึงจะเปิดประตูอีกหนึ่งบานนั่นเอง แล้วก็เข้าสู่หมู่บ้านอัมพวันแล้วนั่นเองเด้อ
เปิดไม่เปิด
ไม่เปิด ประตูนี้ไม่เปิด นี่แหละคือวัดอัมพวัน บ้านอัมพวันนั่นเอง ไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าวัดอันนั้นเองเด้อ ขอให้พี่ๆ แม่ๆ ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมา อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ
เราก็ขอเริ่มนับหนึ่งใหม่ ช่วย
มีเงินอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยยิ่งขึ้นไปอีก สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกๆ ท่านเลยเด้อ โอเค มาแล้ว
วัดอัมพวัน
วัดบ้านอัมพวัน โอเคเพื่อนก็
เพราะว่าเมื่อเช้า เราไปวัดป่ามาแล้ว
ใช่นี่
วัดป่า7 โมงเช้า
เราต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเข้าไปเลย
นี่เพื่อนจะมารับ
อ๋อตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้
เพื่อนจะมารับตรงนี้
ศาลาใหญ่เห็นไหม ศาลาการประเรียนตรงนี้
อืม
โอเค
เราก็จะไปเรียกเพื่อนมา ก่อนเด้อ
โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ
เดี๋ยวสิ
ทุกอย่างอยู่ตรงนี้แพ็คสำเร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะไปถวายเพลกันนั่นเองเด้อสำหรับที่ วัดอัมพวันมีทั้งหมูทั้งเป็ดนั่นเอง
ได้นะ
ก็เลย
ยะ ถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สาธุ
งานก็จะมี
มีวันไหนเจ้าค่ะ
เริ่ม จะมีงาน ยกช่อฟ้า ผูกพัทธสีมาตัดหวายลูกนิมิตเริ่มตั้งแต่วันที่ 27 จะเป็นยกช่อฟ้า
เจ้าค่ะ
ใช่แล้วรายละเอียดอย่างอื่นก็ จะมีในรายการที่วัดเขาติดไว้หรือเข้าไปดูในเพจวัดก็ได้
เจ้าค่ะ โอเคเจ้าค่ะ
วันที่ 27 ธันวาถึง 4 มกรา
9 วัน 9 คืน
9 วัน วันที่ 4 วันสุดท้ายจะเป็นวันตัดหวายลูกนิมิต
อ๋อ
ตอนนี้ก็มี ญาติโยมจองเกือบครบแล้วเหลือ
อืม
ลูกตีลูกนิมิตลูกตีลูกละ 5,000 ยังเหลืออยู่2ลูก
แล้วก็ อ๋อ
ทั้งหมดมัน200ลูก
อ๋อ
ตอนนี้หมดไปแล้ว198เหลือ2ลูก
เหลือสองลูก
ใช่ลูกละ 5,000 ลงทานนี่แล้วแต่ศรัทธาว่าใครสะดวกวันไหนก็มาได้
แล้วก็เหลือลงทาน อ๋อก็ใน 9 วัน
ก็ ใช่ก็ค่อยดูในรายละเอียดแล้วกันว่า
อืม
ใน9วันนี้เขามี อะไรบ้าง
เจ้าค่ะ
เหมาะที่จะมาจัดลงทานวันไหนก็เห็นแล้วแต่ที่จะเห็นสมควรนะ
สะดวก เจ้าค่ะ
เพราะบางวันก็มี อาจจะมี จำศีลปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ ช่วง31
อ๋อ
ประมาณนี้ถ้าจะไม่ผิดพอ
ก็ อ๋อก็จะเลี้ยงพวกแม่แม่
วันน ใช่
แล้วก็แม่ชี
ใช่
อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะว่าอาจจะสวดมนต์ข้ามปีเพราะว่าปีใหม่
อืมสวดมนต์ข้ามปีด้วย
ใช่
ใครที่สนใจลูกนิมิตก็เหลือสองลูก
เหลือสองลูก
สองลูกสุดท้าย
สองลูกสุดท้าย
ลูกลูกละ5,000
ลูกละ5,000
ลูกละ5,000
แล้วก็พี่ๆแม่ๆพ่อๆท่านไหนที่สนใจอยากจะร่วมทำโรงทานของวัดก็
อืมจอง
สามารถ
จองก่อน
จองก่อนได้เลย
ได้
จองได้
ใน9 วันไม่จำเป็นต้องทำทั้ง9 วันวันใดวันหนึ่ง
ใช่ วันไหนสะดวก
แล้วแต่สะดวก
ใช่
พร้อมวันไหนก็สามารถ
ครับ
ติดต่อมาได้เลยครับ
ตอนนี้ก็ เร่งเตรียมงาน ส่วนโบสถ์ก็กำลังทาสีปรับปรุงอยู่ สีภายนอกทาให้ช่างเขาทาเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ส่วนภายในนี่กำลังดำเนินการอยู่
เดี๋ยวขอถามหน่อยเจ้าค่ะข้างหลังนั่นน่ะ มีรูปพระโพธิสัตว์ไหมไอ้ดูขนาด
เห็นแล้ว
อันนี้ให้ FC ใครเป็นคนวาดเจ้าคะเนี่ย
อันนี้ไม่แน่ใจนะมันนานแล้ว
มาตั้งแต่ว่า
ไม่รู้กี่สิบปีแล้ว
เป็นร้อยไหม
ไม่ถึงผม รูปวาดนี่ น่าจะ20 ปีได้แล้วมั้ง
นี่มีชูชก มีตัณหาชาตรี
โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านนะครับโอเคไปแล้วบ๊ายบาย